สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์นะครับเป็นวิธีเกี่ยวกับการบีบไฟล์ภาพในตัว Present PowerPoint ของเรานะครับ บางทีเนี่ยถ้าเกิดเหมือนกับใครทำงานแล้วต้องใช้ไฟล์หลาย ๆ ภาพครับแล้วบางทีจะทำให้งานของเราเนี่ยมีไฟล์ขนาดใหญ่นะครับอ่าก็อาจจะเป็นปัญหาต่อการส่งต่ออะไรได้ถูกไหมครับก็จริงๆเนี่ยมันมีวิธีในการกดบีบไฟล์ภาพนะครับเพื่อให้ขนาดของไฟล์ภาพเนี่ยมันเล็กลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ก็ผมมีวิธีแก้ง่ายแบบนี้เนาะเอ่อเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถไปบีบไฟล์หรือ compress picture ได้นะครับ วิธีนะครับให้เรากดที่รูปภาพนะครับ จะเป็นรูปภาพไหนก็ได้ในสไลด์เนาะหมายถึงว่าจะเป็นรูปตรงไหนส่วนไหนของสไลด์ก็ได้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วให้ไปที่แถบ picture format ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาทางซ้ายนิดนึงเนี่ยจะมีคำว่า compress picture นะครับเนี่ย compress picture นะครับ กดลงไปเลยนะครับ มันจะขึ้นหน้าตรงนี้มาเนาะ วิธีนะครับก็แนะนำแบบนี้นะครับอ่ะเราดู สอง ตัวบนก่อน สอง ตัวบนเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีในส่วนของ apply only นะครับ to this picture ตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเราติ๊กตัวนี้มันจะเขาเรียกบีบเฉพาะภาพนี้ แต่วัตถุประสงค์อันนี้เราอยากให้มันเล็กลงทั้งไฟล์ใช่ไหมครับ หมายความว่าเราจะติ๊กตรงนี้ออกนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่ามันจะได้บีบไฟล์ทุกสไลด์ทุกหน้าในไฟล์นี้เองนะครับ ให้ภาพมันเล็กลงเนาะอ่าส่วนถัดมานะครับก็จะเขียนว่า delete crop area of picture นะครับ ก็ตัวนี้ประมาณว่า มันจะเหมือนกับว่าไป คือเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้มันลบส่วนที่มันเกินออกไปจากสไลด์ครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดผมวางภาพแบบนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ส่วนที่มันเกินสไลด์เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงฝั่งซ้ายเนี่ย มันก็จะบีบภาพออกไปให้ประมาณนั้นครับ คือหมายถึงว่าถ้าเรามีมีการจัดวางวางเกินขอบสไลด์ออกไปเนี่ยไอ้บางทีบางงานเนี่ยเราไม่อยากบีบไฟล์เลยใช่ไหมครับ คืออยากให้ภาพมันแบบชัด เอช ดี มากๆนะครับ แต่ไอ้ส่วนข้างนอกเนี่ยถ้าเก็บแบบ เอช ดี ไว้มันก็เปลือง เราก็สามารถเลือกที่จะบีบเฉพาะไอ้ส่วนข้างนอกสไลด์ตรงนี้ได้ประมาณนั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปของเรากันเนาะตัว Compress Picture นะครับอ่าโอเค ก็ติ๊กตัวนี้ออกเนาะเพื่อที่ว่าเราจะต้องการลบทุกภาพทุกสไลด์ ส่วนตัวนี้ก็ติ๊กเอาไว้เพราะว่าถ้ามันเกินนอกสไลด์ก็ให้มันบีบไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูขนาดกันนะครับ ในส่วนของ resolution เนาะก็จริงๆเนี่ยผมแนะนำแบบนี้ครับว่าถ้าคือต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการบีบเนี่ยบีบเพื่อเอาไปใช้ในการส่งต่อให้คนอื่นได้ง่ายได้เร็วนะครับใครทำงานกลุ่มงานวิจัยก็ส่งให้เพื่อนได้ไวนะครับ หรือทำส่งหรือใครทำงานเนี่ยก็ส่งให้คนในทีมได้เร็วใช่ไหมครับ บางคนแบบสะดวกส่งผ่านไลน์อะไรพวกนี้หรือบางทีเนี่ยเออเราขี้เกียจแบบไปเอาไฟล์ไปฝากลิงก์ครับ คือบางทีเนี่ยถ้าเราทำไฟล์ขนาดไม่เกิน ยี่สิบห้า เมกเนี่ยมันก็สามารถแนบไปกับอีเมลได้เลยถูกไหมครับอ่าบางทีแบบมันเกินมานิดหน่อยเงี้ยเราก็อยากให้มันเล็กลงแบบพอดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำลิงก์ในพวกนี้ก็มาบีบได้นะครับ ก็ผมแนะนำเนาะให้บีบอยู่ในสักประมาณเนี่ยครับไม่เป็นเว็บก็เป็นปริ้นตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนตัวผมชอบเป็นเว็บนะคือภาพมันจะแบบไม่ใช่ถึงกับเบลอเลยนะครับ คือภาพก็ยังชัดอยู่นะครับคือถ้าพูดง่ายๆว่าเอาไปเปิด present ใน PowerPoint ทั่วไปเนี่ยใช้ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะพอกดตัวนี้ภาพมันจะเล็กลงนะครับอ่ะทีนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะ ผมจะยังไม่บีบภาพนะครับ ผมจะลองกดเซฟไปเลยเนาะ จริงๆที่ผมเซฟไปแล้วนะครับอ่ะตัวเนี้ยผมยังไม่ได้บีบนะอ่าคือเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดโอเคลงไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพขนาดเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ย เออที่ผมเซฟเอาไว้เนี่ยมันจะอยู่ที่ขนาดหกเมกนะครับนี่หกเมกประมาณหกเมกกว่าๆจะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ยเรามีแค่ภาพห้าภาพนะครับ ยังไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ยก็กินเข้าไปหกเมกแล้ว ถ้าใครทำแบบเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สไลด์เนี่ยโอ้โหนี่มีเป็นหลัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เมก หกสิบ เมกก็ยังเป็นไปได้นะครับอ่ะ มาลองกันก็กดไปที่ตัวนี้เหมือนเดิมถูกไหมครับ Picture Format นะครับ Compress Picture แล้วก็ลองอ่ะติ๊กตัวนี้ออกด้วยนะครับอ่าติ๊กตัวนี้ข้างบนออกด้วยเนาะเราลองเลือกเป็นเว็บดูตัวนี้นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ ถ้าใครมีหลายหน้ามันจะรอนานนิดนึงนะครับอ่ะผมมีแค่ห้าหน้ามันก็รอแป๊บเดียวนะครับอ่ะ กดเสร็จปุ๊บเราลองกดเซฟดูนะครับ จากนั้นเรากลับไปดูโฟลเดอร์ของเรากัน อ่าเห็นไหมครับ โอ้โห เหลือแค่ เจ็ดร้อย เค นะครับ จากเมื่อกี้หกเมกนะครับ เหลือ เจ็ดร้อย เค เลยเนาะ นี่เรามาลองกดสไลด์โชว์กันนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ก็ยังชัดอยู่นะครับ ในส่วนนี้เนาะเนี่ย เอ่อภาพก็ยังเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากภาพเราเอาเข้ามาเนี่ยมันเป็นภาพสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แบบเบลออะไรเลยเนาะ เนี่ย ก็อันนี้ให้เห็นตัวอย่างชัดๆเลยนะครับว่า จากเดิมเนี่ยเรามีแบบเนื้อหาภาพขนาดใหญ่นะครับ เราย่อไปนิดเดียวเนี่ย เออหมายถึงว่าเรากดบีบภาพมาเนี่ย มันก็ย่อลงมาเหลือแบบ หลายเท่าเลยนะครับ เนี่ยเนาะ ก็ลองไปใช้ดูได้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ฝากประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตัวอย่างต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ